สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมนะครับผม ของวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 และเป็นการปล่อยต่องวดของวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 ต่อเลยนะครับผม นะครับ ก่อนจะไปดูตัวเลขผลสรุปแล้วก็ไปดูคลิปต่อเนื่องก็ มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตาม และแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับผม ขอให้ FC ทุกท่าน ที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตาม และแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอ FC ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับ รวย รวย รวยครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 นะครับผม คลิปนี้นะครับผม เข้ามาแล้ว 4 เดือนกับ 10 วันนะครับผม นะครับผม มาดูครับผม เลขนาคราชวางตัวไหนไว้นะครับ รูดบนล่างนะครับเลขนาคราชวางไว้ 7 8 2 3 4 ครับผม นะครับ เมื่อนำมาวินแล้วนะครับได้ตัวเจาะ 10 คู่ดังนี้ครับ 7 8 7 2 7 3 7 4 3 4 8 2 8 3 8 4 2 3 2 4 ครับ นะครับผม มาดูตัวเลขเลยครับผมว่าผลออกอะไรนะครับผม มาดูเฉพาะกิจครับฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก 56148 ครับผม 56148 เข้ารูด4ล่างครับ เข้ารูด8ล่างครับ เข้าตัวเจาะ48ครับผม ล่างครับผม ได้3เด้งนะครับผมฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยกาชาดครับผลที่ออก3 6 3 3 3ครับ เข้ารูด3บนครับ เข้ารูด3ล่างครับ เข้ารูด3ล่างครับ ครับผม ได้3เด้งนะครับผม ดีใจด้วยนะครับผมเด้งมา2หน่อยแล้วนะครับ มาดูครับผมผลของพิเศษนะครับฮานอยพิเศษออกอะไรนะครับ4 5 1 3 4ครับผม4 5 1 3 4เข้ารูด3ล่างครับ เข้ารูด4ล่างครับ เข้าตัวเจาะ3 4ล่างครับ ดีใจด้วยนะครับผมเด้งเด้งเด้งอีกแล้วครับ3เด้งนะครับผม นะครับ ฮานอยปกติครับผมผลที่ออก3 9 7 8 7ครับผม เข้ารูด7บนครับ เข้ารูด8ล่างครับ เข้ารูด7ล่างครับ เข้าตัวเจาะ87ครับผมล่างครับ นะครับผม ดีใจด้วยครับผมได้สีเด้งนะครับผม ได้สีเด้ง ครับผม4นอยนะครับ4ฮานอยเด้งมาทั้ง4ฮานอยครับผม มาดูต่อครับผมฮานอย VP จะเด้งไหมนะครับผม ผลที่ออกนะครับผม7 4 2 7 1ครับผม หลักร้อยเข้า7ครับ หลัก10เข้ารูด4ครับผม หลักหน่วยเข้ารูด2ครับผม นะครับ แตก3ตัวนะครับผม3ตัวแตกนะครับผม3ตัวแตกนะครับ7 4 2มาดูล่างครับผมล่างออก7 1เข้ารูด7ครับผม นะครับผม นะครับ ก็5 4 5 6 6เด้งนะครับผมก็แตก3ตัวนะครับ3ตัว นะครับ2ตัวก็เป็น1เด้ง3 4 5 6นะครับ6เด้งนะครับ ดีใจกับ FC ด้วยนะครับผม นะครับ5ตัวนี้นะครับผม มาครบทุกตัวนะครับผม ก็ยังคงเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับผม เดือนนี้เป็นเดือนที่นะครับผม เดือนที่4นะครับผม กับ10วันนะครับผมที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ มาเช็คกันเลยครับผมฮานอยรวมนะครับเราได้กี่เด้ง3 6 9 13 19 เด้งนะครับผม19 เด้งใน5ฮานอยนะครับผม ครับผม ดีใจด้วยนะครับผมดีใจ FC ด้วยนะครับผม มาตามต่อครับผมเลขราชปล่อยต่องวดให้อะไรไว้นะครับผมของวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 นะครับผม เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 รูดบนล่างเลขนาคราชวางไว้ 9 กับ 0 นะครับ เลขวินครับผม 5 6 7 ครับผม เมื่อนำ5ตัวนี้นะครับผมมาวินกันแล้วมาประกบคู่แล้วนะครับผม ได้คู่เจาะ10คู่ดังนี้ครับผม 90 90 95 96 97 67 05 06 07 56 57 ครับ นะครับ อย่าลืมนะครับผม5ตัวนี้นะครับผม9กับ0เลขลาดเน้นไปที่ พิเศษปกติและ VIP นะครับผม ส่วนตัวเลขทั้ง5ตัวเลขราชคัดสรรมาแล้วนะครับ สามารถนำไปรูดได้ทุกตัวนะครับผม นะครับนำไปรูดได้ทุกตัวนะครับ ยังไงก็มีให้เห็นครับตามสถิติ4เดือนกับ4เดือนกับ10วันนะครับผม คลิปนี้นะครับเป็น4เดือน11วันนะครับ 4เดือน11วันนะครับ แล้วก็นำตัวเลขทั้ง5ตัวนี้นะครับผมไปเปรียบเทียบกับอาจารย์สำนักอื่นท่านอื่นนะครับผมที่ท่าน ทำ นะครับสูตรฮานอยนะครับผม เพื่อเพิ่มความมั่นใจในสถิตินะครับ เพราะเลขราชไม่อยากให้เชื่อเลขราชฝ่ายเดียวนะครับผม เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าตัวใดจะออกนะครับเลขราชทำเป็นแนวทางจากสถิติตัวเลขเท่านั้นนะครับผม มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ขออภัยนะครับผม ยังไงก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับมีโชคมีลาภนะครับ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ อย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขานะครับ รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ